ข่าวในพระราชสำนัก ที่โรงพยาบาลคลองหลวง ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี รองศาสตราจารย์นายแพทย์องค์กร เรืองรัตน์อัมพร รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เป็นผู้มอบวัคซีนซิโนฟาร์มแก่นายนิติชัย วิริยานนท์ นายอำเภอคลองหลวง เพื่อนำไปให้เพื่อนำไปฉีดให้แก่กลุ่มเปราะบางในพื้นที่จำนวน ห้าร้อยสี่ คน รวม หนึ่งพันแปดร้อย โดส ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ ซึ่งจะเข้าซึ่งจะนัดเข้ารับวัคซีนเข็มที่สอง หลังจากรับวัคซีนเข็มแรกภายใน สาม สัปดาห์ ทั้งนี้ ด้วยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ร่วมสืบสานพระปณิธานของสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ในการสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยวัคซีนที่นำมาฉีด ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้รับบริจาคจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ที่ได้รับจัดสรร เป็นการมอบโอกาสให้แก่กลุ่มเปราะบาง ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ พระสงฆ์ นักบวช ประชาชนกลุ่มเสี่ยง รวมทั้งพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด เพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ จบข่าวในพระราชสำนัก สุมิตรา กุลโกวิทรายงาน